เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา นายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภาแถลงข่าว ไทยช่วยไทยร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของชาติ โดยมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ประธานคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภา เลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เข้าร่วมกิจกรรม โดยที่วุฒิสภาในฐานะองค์กรที่ประกอบด้วยสมาชิกจากหลากหลายสาขาอาชีพ โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างตระหนักถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ต้องเผชิญกับปัญหาผลผลิตล้นตลาด ราคาตกต่ำ และขาดช่องทางในการจำหน่ายสินค้า โดยเฉพาะในสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชา มีความตึงเครียด นับเป็นการซ้ำเติมปัญหาที่มีอยู่ ดังนั้น เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น วุฒิสภาพร้อมประสานความร่วมมือกับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ หาทางระบายผลผลิตทางการเกษตรในราคาที่ยุติธรรม เนื่องจากรัฐสภามีสถานที่ขนาดใหญ่ มีบุคลากรอาทิ สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รวมกว่า ห้าพัน คน สามารถรองรับช่วยเหลือในครั้งนี้ได้ ซึ่งหากได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จะมีการขยายผลในระยะต่อไป ทั้งนี้ ประธานวุฒิสภาเน้นย้ำ วุฒิสภาพร้อมเป็นสื่อกลาง และใช้สถานที่ภายในรัฐสภา ซึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ในการรองรับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร เพราะนี่คือหน้าที่ที่เราต้องร่วมกันช่วยเหลือในช่วงเวลาวิกฤต และขอเชิญสื่อมวลชนและประชาชนร่วมกันเป็นกำลังใจ และสนับสนุนสินค้าเกษตรกรไทย ในกิจกรรม ไทยช่วยไทย ร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ภายในรัฐสภา พร้อมยืนหยัดเคียงข้างเกษตรกรไทย ไปติดตามบางช่วงบางตอนของการแถลงจาก นายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภากันค่ะ
เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตฝาก สื่อช่วยนำ ข่าวสารนะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยครับ เนื่องจากว่าในสภาวะช่วงนี้นะครับมันเป็นสภาวะที่สภาพดินฟ้าอากาศในบ้านเมืองเราดี ดีแล้วก็เนี่ยการที่สภาพดินฟ้าอากาศในบ้านเมืองเราดีเนี่ย มันจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรออกมาเยอะ โดยเฉพาะตอนนี้ผลไม้ของเราเช่นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยนะครับได้มีออกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็ล้นตลาดมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมังคุดแล้วจะมีเงาะมีทุเรียน มีผลไม้ต่างๆต่าง ออกมาทยอยออกมาตามฤดูกาลเนี่ยนะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนมากทีนี้พอออกมาเป็นจำนวนมากเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่า สินค้าล้นตลาด เกษตรกรเนี่ย จะขายของได้ ในราคาที่ถูก ครับแล้วก็ บางทีก็ล่วงถ้าขายไม่ทัน มันมีอายุของมันอยู่ ถ้าขายไม่ทันก็เสียหายได้ อันหนึ่ง ผมเป็นเกษตรกร แล้วก็ตอนสมัยยัง เด็กๆพ่อแม่เราก็เป็นชาวไร่ชาวนา พอโตขึ้นมา ครับทำงานก็ทำงานคลุกคลีอยู่กับพี่น้องชาวบ้าน ซึ่งเป็น ชาวไร่ชาวนาเป็นเกษตรกรตลอด เรารู้วิถีของเขา วิถีของเขาคือว่าถ้าปีไหนผลผลิตดีของออกมามากราคาจะตก ปีไหนผลผลิตน้อยราคาแพงแต่ไม่มีของขาย นั่นคือวงจรของความยากจน นะครับ และสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ ก็คือในเมื่อเราเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด สิ่งหนึ่งเราต้องช่วยช่วยกันขาย ช่วยกันทำช่วยกันดูแล แล้วก็ได้ใช้โอกาสนั้นนะครับ ช่วยดูแลการขายผลผลิต ช่วยดูแลแลกเปลี่ยนผลผลิต ผ่านทางองค์กรของรัฐบ้าง ผ่านทาง พ่อค้าต่างๆบ้าง นะครับ แล้วจนกระทั่งถึงมาเป็นวุฒิสภา ครับพอเกษียณมาก็ไปทำการเกษตร อันนี้รู้เลยว่าต้นทุนเท่าไหร่ ผมไปเดินตลาดอตกครับ ไปเดินตลาดอตกผมไปซื้อครั้งหนึ่งผมเคยซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ย กิโลละสี่ร้อยสามร้อยบาท สองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาท แต่เมื่อต้นเดือนที่แล้ว ผมไปเดินทำไมมะม่วงน้ำดอกไม้กิโลละห้าสิบบาท ผมรู้เลยว่าต้นทุนเนี่ยจะไม่เกินสิบบาท ราคาหน้าสวน ผมก็เลยโทรศัพท์ไปถาม เขาบอกว่าขายได้ สามถึงห้า บาท ครับค่ากระดาษห่อยังไม่พอเลย แล้วก็ต้องบางบางส่วนก็ต้องปล่อยให้ร่วงทิ้ง ทีนี้พอเสร็จฤดูกาลนั้นนะ สิ่งที่จะออกตามมาคือเงาะมังคุดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะออกมาล้นตลาดเช่นเดียวกัน เพราะปีนี้ผลผลิตดี เราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้ามีอะไรเนี่ยตอนเนี้ยเรา วุฒิสภาของเราแห่งเนี้ย แล้วก็โดยในอาคารรัฐสภาของเราแห่งเนี้ยมีคนอยู่ประมาณ ห้าพัน คน แล้วคน ห้าพัน คนเนี่ยครับมันสามารถที่จะเป็นตลาดที่รองรับผลผลิตทางการเกษตรได้ ในราคาที่เป็นธรรม อันนี้ เริ่มแรกเลยว่า ผมทำคนแรกทำก่อนเลยครับ ทำก่อนก็ด้วยการที่เราเราไปซื้อเข้ามาบอกว่าคุณขายเท่าไหร่สามสามบาทถึงห้าบาท แล้วก็ไปขายตลาดก็ถ้าไปขายเองก็สิบบาทเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยผมผมซื้อคุณสิบห้าบาท สิบห้าบาท ตอนนี้ในไลน์ยังยังยังคุยกันอยู่เลยครับว่า พอเราซื้อสิบห้าบาทเนี่ยครับเขาสามารถที่จะ อยู่ได้พอไหมถ้าไม่พอเอายี่สิบบาทก็ได้เขาบอกสิบห้าบาทพอครับ พออยู่ได้ผมเอามาหมดสวนเลย ก็เอามาถึงปั๊บก็มาให้น้องๆที่วุฒิสภาแห่งนี้ครับก็ไม่พอครับอันนี้ล็อตสองตอนนี้หมดสวนแล้วมะม่วงน้ำดอกไม้หมดสวนแล้วที่กำลังจะออกมาคือมังคุดมังคุดยังเหลืออีกประมาณสัก รวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตลาดมังคุดเนี่ยยังต้องการอีกเยอะ แล้วเงาะกำลังจะออกตามมา ทุเรียนราคายังดีอยู่ ครับ ทุเรียนราคายังดีอยู่ครับ ประกอบกับขณะนี้นะครับ เราก็ได้รู้แล้วว่า ทีนี้ทางฝั่งกัมพูชาเขาบอกว่า เขาจะแบนสินค้าไทย เขาจะไม่รับผลไม้ไทยก็บอกไม่เป็นไรครับ คนไทยช่วยไทย เพราะนั้นเนี่ยจึงได้เกิดโครงการชัยไทยช่วยไทย แล้วก็การที่เราจะช่วยเนี่ยผลไม้มันมีฤดูกาลของมัน นะครับ แล้วก็มันก็มีอายุของมัน ว่ามันจะอยู่ได้กี่วัน มันช้าไม่ได้ พอช้าไม่ได้ปั๊บเราก็รีบสั่ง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 มาเลย แล้วก็ วันนี้เป็นวันคิกออฟยังสั่งมาน้อย วันนี้ถือว่าน้อยมากครับ แล้วต่อไปเนี่ยครับ เราก็จะกระจายข่าวเนี่ยไปทั่วทุกทั่วทุกจังหวัด นะครับ แล้วก็บอกกับเขาว่า ไทยช่วยไทยถ้าที่ไหนมีปัญหา ขายผลผลิตไม่ได้ หรือที่ไหน เอส เอ็ม อี ขายไม่ได้ นะครับ เรามีหลายๆกรรมาธิการของเรา เรามีคณะกรรมาธิการพาณิชย์ เรามีคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินที่จะออกไป ดูแลประชาชน ออกไปถามไปยัง หน่วยงานของรัฐว่ามีสินค้าที่ไหนบ้าง เรามีคณะกรรมการพัฒนาสังคมของเราที่จะมาจัดตลาดนัด สินค้าเกษตรกร สินค้าภูมิปัญญาไทย ที่วุฒิสภาแห่งนี้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่จะทำสามอย่างครับ สามอย่างก็คือ เอาหลายๆอย่างของเกษตรกร เอาหลายๆอย่างของ เอส เอ็ม อี เอาหลายๆอย่างของผู้ประกอบผู้ประกอบการรายย่อยๆเนี่ยครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอาหลายๆเกษตรกร มาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ให้ความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วเสร็จแล้วก็ให้อีตรงเนี้ยครับ พอได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกิดการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ให้สามารถที่จะขายของได้ แล้วก็ให้เป็นที่หนึ่ง เป็นอีกตลาดหนึ่ง ที่จะเป็นที่ระบาย แล้วก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่จะส่ง วันนี้เราก็มีเป้าหมายอยู่สองสามอย่าง ก็คือเอามา เอามากิน เอามาขาย เอามาใช้กัน ในราคาที่เป็นธรรม เราซื้อจากเกษตรกรในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด แต่ต่ำกว่าตลาดค้าปลีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็เอามาจำหน่ายในราคาทุน เราไม่เอากำไรเลย อันนี้อันหนึ่ง และอีกอันหนึ่งเราจะส่งไปตามสถานทูตต่างๆ เนี่ย อันเนี้ยที่กระเช้าผลไม้ที่วางอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะมี สมาชิก กลุ่มมิตรภาพของเรา นำโดยท่านอาจารย์นพดล แล้วก็เพื่อนสมาชิกสวของเราที่เป็นประธานกลุ่มมิตรภาพประเทศต่างๆนะครับ ก็จะนำกระเช้าผลไม้เนี่ยครับไปยังสถานทูตต่างๆ เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ผลไม้ไทย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะ ทำให้ต่างชาติได้ รู้จักรสชาติของผลไม้ไทย เพื่อที่จะเป็นสะพาน เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะ หาตลาดใหม่ๆขยายตลาดใหม่ๆให้กับผลไม้ไทย ครับ ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดผลดีต่อผลไม้ไทยเพราะฉะนั้น เราก็ยังนอกจากนั้นเราก็ยังจะใช้ที่แห่งนี้นะครับ ร่วมกับทาง ข้าราชการสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในตอนไหนเนี่ยจัดจำหน่ายเป็นประจำ นะครับไม่ใช่ทำแค่เฉพาะวันนี้พรุ่งนี้แต่เราจะถืออันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเป็นเป็นประจำ เพื่อที่จะก่อให้เกิดผลดีแก่เกษตรกร แล้วก็ จะได้ทำให้ระหว่าง รัฐสภาแห่งนี้กับเกษตรกรกับทบวงกระทรวง กระทรวงทบวงกรมต่างๆของประเทศไทยแล้วก็กับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ยครับ ได้ ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างความรักความสามัคคีเอาพลังทั้งหลายทั้งมวลนะครับ มาช่วยเหลือ เกษตรกรไทยมาช่วยเหลือพี่น้อง เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยมาลดช่องว่างระหว่าง คนไทยด้วยกัน ให้รวมใจไทยเป็นหนึ่งเพื่อที่จะ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ